สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่ 20 กันยายน 2567 นะครับ สำหรับหุ้นไทยเช้านะครับ ก็จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ วันละ4รอบนะ <coughs> หุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยเย็นนะ เมื่อวานนี้หุ้นไทยเย็นสุดยอดเลยนะเข้าเลยเข้าบนเข้าล่างเลยขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับเรามาชมกันเลยว่าวันนี้เช้านี้มีอะไรบ้างนะครับเลขต่ำนะ1 2 3นะครับเน้นที่1กับ2นะครับรอง3นะ15 16 17 18 19นะครับ15 16 17 18 19นะครับเอา เนาะ15 16 17 18 19นะครับ25 52 62 72 82 92นะครับ5 6 7แล้วเน้นที่5 6 7อยู่ตรงไหน5 6 7อยู่ตรงนี้นะ5 6 7อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ5 6 7สีม่วงจะเป็นเด่นนะ สีม่วงจะเป็นเด่นนะครับใครจะยาวมาอีก18 19ก็ได้นะไม่ใช่ว่าทำตามอาจารย์นะล่ะ อาจารย์ทำยังไงก็อย่างนั้น <laughs> ไม่ใช่นะครับ มันต้องดื้อบ้างนะครับ ดื้อก็คือว่า อะไรแหกกฎอะแหกกฎกติกาบ้าง เพื่อความอยู่รอดของพวกเราไง ประมาณนี้15 16 17 18 19นะครับตามนี้นะ <coughs> ส่วนชุดวินก็เดินดีพอสมควรนะเดี๋ยวนี้นะให้ดูชุดวินด้วยนะ รูดวิ่งอยู่ที่1 1นะครับ1ใครชอบ2กับ3ก็จัดไปนะครับเน้นบนนะครับบอกไว้ก่อนนะเน้นบนกันล่างมันเป็นสูตรบนนั่นแหละ แต่พี่น้องทางภาคใต้ก็ผิดหวังบ่อยๆเลยมันไปล่างประมาณนี้นะครับ ก็ จะพยายามนะครับบังคับให้มันมาบนนะ ครับประมาณนี้นะครับจะพยายามคิดทุกวันทุกวันเลยสูตรแต่ละสูตรพยายามที่จะเน้นบนเน้นบน แต่เวลาเอาจริงๆมันไปล่างประมาณนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะคำนวณเน้นล่าง ดีไหมให้มันมาบนอันนี้ เน้นล่างเน้นล่างให้มันมาบนเลยครับประมาณนี้นะครับแต่อันนี้เน้นบนก่อนนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเดี๋ยวจะคำนวณเน้นล่างให้มันมาบนนะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮงเฮงเฮงนะครับเช้านี้นะ อารมณ์แจ่มใสเหมือนอาจารย์นะครับ <laughs> แต่ถ้าแจ่มใสเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับมันคล้ายๆกับกินยาผิดอะ <laughs> กินยาผิดขนาน <laughs> มันเลยหัวเราะตลอดเลยประมาณนี้นะครับ เท่านี้นะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ